สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเคล็ดลับสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนออาหารที่มีโคลีนสูงนะคะ ช่วยลดสมองเสื่อมและ ลดโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะ โคลีนนะคะเป็นสารอาหารที่จำเป็น ซึ่งสามารถช่วยบำรุงร่างกายได้หลายอย่างนะคะ ตั้งแต่การบำรุงรักษาเซลล์ไปจนถึงการสร้างสารสื่อประสาทนะคะ การขาดโคลีนนะคะ มักส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของเอนไซม์ในตับได้ค่ะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่โรคตับ โรคหัวใจรวมถึงโรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติของระบบประสาทได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าอาหารที่มีโคลีนจะมีอะไรกันบ้างค่ะ 1. ไข่ทั้งฟอง ไข่เป็นแหล่งโคลีนที่ดีที่สุดนะคะ โดยไข่แดงขนาดใหญ่ 1 ฟองนะคะ จะมีโคลีนประมาณ 147 มิลลิกรัมเลยค่ะ ซึ่งหมายความว่าการรับประทานไข่เพียง 2 ฟองต่อวันนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับโคลีนประมาณ 54% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันค่ะ 2. ปลา อาหารทะเล เช่น ปลาแซลมอน และปลาทูน่า เป็นแหล่งโคลีนที่ดี ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปลาแซลมอน 85 กรัม จะให้โคลีนประมาณ 187 กรัม หรือ 34% ของความต้องการต่อวันเลยล่ะค่ะ 3. เห็ดหอม เห็ดหอมมีสารอาหารหลากหลายนะคะ และเป็นแหล่งโคลีนจากพืชชั้นดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งเห็ดหอมนี้นะคะ 1 ถ้วยนะคะ หรือประมาณ 145 กรัมค่ะ จะให้โคลีนประมาณ 116 มิลลิกรัม หรือว่า 21% ของความต้องการต่อวันนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เห็ดหอมก็ยังอุดมไปด้วยสารอาหารอื่นๆ อย่างเช่น วิตามิน B5 ซิลิเซียม และทองแดงค่ะ รวมไปถึงยังเป็นประโยชน์ต่อระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายอีกด้วยนะคะ 4. ผักตระกูลกะหล่ำ ผักตระกูลกะหล่ำบางชนิดนะคะ อย่างเช่นกะหล่ำดอก บรอกโคลีและผักกาดดาวค่ะ มีโคลีนในปริมาณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ โดยกะหล่ำดอกนะคะ ปรุงสุก 1 ถ้วยค่ะ จะมีโคลีนประมาณ 72 มิลลิกรัมค่ะ หรือประมาณ 13% ของความต้องการโคลีนต่อวันนะคะ ในขณะที่บรอกโคลีค่ะ ปรุงสุก ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ จะให้โคลีน 30 มิลลิกรัม หรือ 5% ของความต้องการต่อวันนะคะ 5. เนื้อไก่ การเพิ่มอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนอย่างเช่นเนื้อไก่ สามารถช่วยบำรุงร่างกายของเราให้ดีขึ้นได้นะคะ เพราะอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะ สามารถช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานค่ะ ช่วยให้การจัดการน้ำตาลในเลือดทำได้ดีมากๆเลยนะคะ และโปรตีนนะคะยังถือเป็นสารอาหารหลักที่มีความสำคัญต่อร่างกายค่ะ 6. อัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์เป็นถั่วยอดนิยมเลยนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบำรุงร่างกายมากมายเลยล่ะค่ะ เพราะว่าการกินอัลมอนด์นะคะ สามารถช่วยเพิ่มระดับ HDL ที่ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ค่ะ อัลมอนด์นะคะ ยังอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายค่ะ อย่างเช่น วิตามิน E โปรตีน ไฟเบอร์ และแมกนีเซียมนะคะ 7. ถั่วลิสง ถั่วลิสงจะให้โคลีนประมาณ 24 มิลลิกรัม ต่อปริมาณเศษ1ส่วน4ถ้วยนะคะ คิดเป็น 4% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ เช่นเดียวกับเนยถั่วนะคะ ก็มีปริมาณโคลีนเท่าๆกันนะคะ โดยจะให้โคลีนประมาณ 21 มิลลิกรัมต่อเนยถั่ว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ